การทดลองเรื่อง ลักษณะและสมบัติทางกายภาพของแร่ตัวอย่าง อุปกรณ์การทดลอง แร่ตัวอย่าง แว่นขยาย แม่เหล็ก สตางค์ทองแดง มีดพับ แผ่นกระจก ตะไบเหล็ก วิธีการทดลอง สังเกตสี ความวาว ความสามารถดูดติดแม่เหล็กของแร่ตัวอย่าง บันทึกผล ขูดก้อนแร่ตัวอย่างด้วยของแข็งอื่นๆ ที่รู้ค่าความแข็งแล้วตามมาตรฐานของโม ได้แก่ สตางค์ทองแดง มีดพับ แผ่นกระจก ตะไบเหล็ก เพื่อทดสอบความแข็งของก้อนแร่ โดยสังเกตรอยที่เกิดขึ้น ระบุชนิดของแร่ที่นำมาทดสอบ โดยนำสมบัติที่ทดสอบได้เปรียบเทียบกับข้อมูลในตาราง ผลการทดลอง ชื่อแร่ แร่ควอตซ์ ความแข็ง 7 สีของแร่ ใส ไม่มีสี และสีขาวขุ่น สีผงละเอียด สีขาว ความวาว เหมือนแก้ว การดูดติดแม่เหล็ก ไม่ดูดติดแม่เหล็ก แร่เฟลสปาร์ ความแข็ง 6 สีของแร่ มีสีขาว และสีเทา สีผงละเอียด สีขาว ความวาว เหมือนแก้วเหมือนมุก การดูดติดแม่เหล็ก ไม่ดูดติดแม่เหล็ก แร่แคลไซต์ ความแข็ง 3 สีของแร่ ไม่มีสี มีมลทินสีน้ำตาล หรือสีเหลืองปน สีผงละเอียด สีขาว ความวาว เหมือนแก้วเหมือนมุก การดูดติดแม่เหล็ก ไม่ดูดติดแม่เหล็ก แร่ยิปซัม ความแข็ง 2 สีของแร่ ใสไม่มีสี สีผงละเอียด สีขาว ความวาว เหมือนแก้วเหมือนมุก เหมือนไหม การดูดติดแม่เหล็ก ไม่ดูดติดแม่เหล็ก แร่ไพไรต์ ความแข็ง 3 ถึง 3.5 สีของแร่ สีขาว สีผงละเอียด สีขาว ความวาว เหมือนแก้วเหมือนมุก การดูดติดแม่เหล็ก ไม่ดูดติดแม่เหล็ก แร่แมกนีไทต์ ความแข็ง 5-6 สีของแร่ สีดำ สีผงละเอียด สีดำ ความวาว เหมือนโลหะ การดูดติดแม่เหล็ก ดูดติดแม่เหล็ก แร่ฟลูออไรด์ ความแข็ง 4 สีของแร่ ใส ไม่มีสี สีม่วง สีเขียว สีชมพู สีผงละเอียด สีขาว ความวาว เหมือนแก้ว การดูดติดแม่เหล็ก ไม่ดูดติดแม่เหล็ก สรุปผลการทดลอง แร่แต่ละชนิด มีความแข็ง ความวาว สีของแร่ สีผงละเอียดของแร่ต่างกัน